วิถีจอมพราน ประพันธ์โดย ฟ้าประธาน บทที่สี่ คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย บริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล ไม่นานนักถึงตอนเย็น ดวงตะวันเริ่มคล้อยบ่ายเย็นย่ำ พรานไกรพรานแก้วและเพลิง ก็ได้เดินมาถึงหมู่บ้านแก่นขาม ไอ้เพลิง ไม่เห็นซะนานเลยนะเว้ย นายฮ้อยสองอุทานด้วยความดีใจ หลังจากที่เห็นเพลิงกำลังเดินเข้าหมู่บ้าน โดยมีพรานแก้วและพรานไกรเดินกลับมาด้วย ยังสบายดีนะครับนายฮ้อยสองนายฮ้อยทอง เพลิงเอ่ยด้วยความดีใจ หลังเห็นนายฮ้อยทั้งสองอีกครั้ง โดยดวงตาของเพลิงได้ชำเลืองมองไปยังรูปสลักนายฮ้อยเขียวที่ตั้งอยู่หน้าหมู่บ้าน ด้วยแววตาที่ดูราวกับคิดถึงวันวันเก่าๆที่เคยร่วมเดินทางไปด้วยกัน เออ ข้ายังสบายดี แล้วเอ็งล่ะ ทำไมถึงได้กลับมาเย็นย่ำขนาดนี้ มีเรื่องอะไรงั้นหรือ นายฮ้อยทองเอ่ยถามกับเพลิง ราวกับรับรู้ถึงความกังวลที่ปรากฏบนใบหน้า เพลิง เอ็งคุยกับชาวคาราวานและนายฮ้อยนะ เดี๋ยวข้าจะไปคุยกับผู้นำหมู่บ้าน เสร็จแล้วเอ็งอย่าลืมกลับไปหาพ่อกับแม่เอ็งที่บ้านด้วยล่ะ พรานไกรหันไปบอกเพลิง ก่อนจะเดินไปกับพรานแก้ว ตรงเข้าไปยังบ้านของผู้นำหมู่บ้านแก่งขาม เฮ้ย มีเรื่องอะไรหรือวะเพลิง แล้วพรานสองคนนั้นคือใครวะ ดูเหมือนอายุจะน้อยกว่าข้าอีกนา นายฮ้อยสองกระซิบถามกับเพลิง ด้วยความอยากรู้ พร้อมกับแววตาที่มองตามแผ่นหลังของพรานแก้วและพรานไก่จนลับสายตา เอ็งไม่เห็นการวางท่าทีนิ่งสงบของท่านพรานทั้งสองเลยหรือนายฮ้อยสอง ข้าคิดว่าคงเป็นผู้ช่ำชองและเชี่ยวชาญทั้งด้านอาคมและป่าแน่ ดูแล้วไม่มีช่องว่างที่จะโจมตีได้เลยแม้แต่น้อย นายฮ้อยทองพูดขึ้นด้วยความรู้สึกตน แล้วท่านพรานให้เองบอกอะไรกับชาวคาราวานหรือ ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องดีเลยใช่ไหม นายฮ้อยทองถามเพลิง ราวกับว่าเขาจะมองออกทุกอย่าง ไปที่แคร่ใต้ต้นมะขามใหญ่ก่อนดีกว่าครับ เรื่องมันยาว เดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนถึงปลายยอดเลยครับ เพลิงหันไปบอกนายฮ้อยทั้งสองที่คำพูดที่ติดเล่นเล็กน้อย เพื่อไม่ให้ดูจริงจังเกินไป นายฮ้อยทั้งสองเมื่อได้ยินดังนั้นก็มีสีหน้าตกใจเล็กน้อย เอาเอางั้นก็ได้เดี๋ยวข้าไปจุดคบเพลิงทำความสะอาดรอนายฮ้อยทองเองอย่าลืมเอาไหสุราตามหลังข้าไปด้วยแล้วกัน นายฮ้อยสองบอกเพื่อนก่อนจะถือคบไฟเดินนำเพลิงไปยังแคร่ใต้ต้นมะขามใหญ่ ใบมะขามที่ถูกลมพัดต่างปลิวร่วงหล่นลงมาจากบนต้นไม้ใบมะขามเล็กๆปลิวเกลื่อนพื้นที่รอบๆรวมถึงแคร่ไม้ด้วยราวกับไม่มีการรวมตัวตั้งวงร่ำสุราเหมือนแต่ครั้งก่อนครั้งสมัยยังมีนายฮ้อยเขียวและทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ไม่ได้มาที่นี่นานแค่ไหนแล้วครับ เพลิงเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่ปนเศร้าพร้อมกับใช้มือค่อยๆปัดใบมะขามที่อยู่บนแคร่ออกทีละเล็กทีละน้อยท่ามกลางความมืดของดวงตะวันที่กำลังลาลับขอบฟ้า สายลมอ่อนๆพัดผ่านกายชวนให้รู้สึกหนาว คบเพลิงที่อยู่รอบๆเริ่มไหวตามแรงลมที่ปะทะชวนให้เพลิงมองแคร่ที่ตนกำลังใช้มือปัดใบมะขามที่ตอนนี้กระทบแสงไฟกลายเป็นภาพที่ย้อนอดีตที่เคยมีเหล่านายฮ้อยทั้งสามเพลิงรวมถึงชาวคาราวานลูกน้องนายฮ้อยนั่งรวมวงทานข้าวร่ำสุรานำเรื่องขำขันมาเล่าด้วยกันที่นี่แทบจะทุกวัน ก็ตั้งแต่เองจากหมู่บ้านไปนั่นแหละพวกข้าก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่งร่ำสุรากันเหมือนแต่ก่อน งานที่หมู่บ้านเองก็เยอะขึ้นเวลานอนข้าก็แทบไม่มีเลย นายฮ้อยสองเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกเศร้าใจไม่แพ้กันจนเสียงเท้าของนายฮ้อยทองเดินตรงเข้ามาพร้อมกับในมือถือคบเพลิงและไหสุรามาด้วย หาเกือบจะไม่เจอแล้วเว้ยนี่เป็นไหสุราใบสุดท้ายที่มันเคยอยู่ในคาราวานครั้งที่เรากลับมาจากไพรสะพึงนายฮ้อยเขียวบอกให้ข้าเก็บมันไว้ให้ดีรอวันที่เราทั้งหมดอยู่กันพร้อมหน้าแล้วค่อยนำมาดื่ม แต่ว่าวันนั้นคงไม่มีอีกแล้วแหละข้าก็เลยนำมันนี่ไง กลัวว่าเดี๋ยวเพลิงมันจะไปไหนเสียก่อน นายฮ้อยทองพูดก่อนนำไหสุราใบนั้นมาวางตรงกลางแคร่ที่มีจอกดื่มที่ทำจากดินเผาทั้งหมดสี่ใบ ให้ข้ารินให้ดื่มเถอะครับเพลิงหันไปบอกทั้งสองก่อนเอื้อมมือไปหยิบเอาไหสุราจากนายฮ้อยทองเมื่อรินลงยังจอกดินเผาทั้งสี่ใบที่วางอยู่ด้วยกันจนน้ำสุราถึงครึ่งจอกทั้งสี่ใบเพลิงก็หยุดรินนำไหสุรามาตั้งเอาไว้ก่อนยกจอกที่อยู่ด้านหน้าของตนชูขึ้นไปยังด้านหน้านายฮ้อยทองและนายฮ้อยสองที่เห็นดังนั้นก็นำจอกดินเผาที่วางอยู่ใกล้ด้านหน้าตน เอาขึ้นมาชูไว้เช่นกันสายตาของคนทั้งสามมองไปยังจอกดินเผาอีกใบที่ยังคงวางอยู่บนแคร่พร้อมกับยิ้มออกมา เอ้าดื่ม เสียงเอ่ยจากทั้งสามคนได้ดังขึ้นจอกสุราได้ถูกยกขึ้นกระดกดื่มจนหมดก่อนจอกทั้งสามจะถูกวางลงบนแคร่ดังเดิม อ้าย ชุ่มคอดีนัก นายฮ้อยสองอุทานขึ้นหลังจากได้ดื่มสุราจอกนั้น แล้วเรื่องที่เองจะเล่าให้พวกข้าฟังนี่มันคือเรื่องอะไรงั้นหรือว่าเพิง นายฮ้อยทองเอ่ยถามหลังจากวางจอกสุราที่เพิ่งยกดื่มหมดไป ถ้างั้นข้าเริ่มเล่าให้ฟังเลยแล้วกันครับเรื่องที่ข้ากำลังจะเล่าต่อจากนี้มันอาจฟังดูเหลือเชื่อเกินไปหน่อยยังไงนายฮ้อยก็พิจารณาเองหลังจากที่ข้าเล่าจบก็แล้วกันครับ นายฮ้อยทั้งสองพยักหน้าให้กับเพลิงเป็นเชิงเข้าใจ ก่อนเพลิงจะเริ่มเล่าเรื่องราวในอดีตชาติปางก่อนให้กับนายฮ้อยทั้งสองได้ฟังพร้อมๆกัน เวลาของค่ำคืนนี้เริ่มไหลผ่านไปเปลวไฟจากคบเพลิงที่ส่องแสงสว่างอยู่รอบๆพลิ้วไหวไปตามสายลมที่คอยพัดเข้ามาปะทะอยู่เป็นระยะระยะจนกระทั่งผ่านไปสักพักเพลิงก็ได้เล่าเรื่องที่นาคราชมินได้บอกเอาไว้จนจบ อืม มันก็เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อจริงๆนั่นแหละ นายฮ้อยทองคำเอ่ยพลางใช้ความคิดตามไปด้วยหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าของเพลิงจบ เรื่องแต่ชาติปางก่อนเลยหรือ นายฮ้อยสองพูดด้วยสีหน้าที่ครุ่นคิด แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่พวกข้าจะไม่เชื่อเลยนะเพลิงหากเองมีเรื่องลำบากใจแล้วก็มาพึ่งพวกข้าได้เสมอเลยนะ นายฮ้อยทองบอกพร้อมกับตบไหล่เพลิง เออก็อย่างที่นายฮ้อยทองว่านั่นแหละข้าเชื่อในสิ่งที่เองเล่าจะอสูรหรือภูตผีเทพหน้าไหนมาบังอาจทำร้ายเองล่ะก็ข้าสองคนพร้อมประจันหน้ากับพวกมันได้ทุกเมื่อนายฮ้อยสองพูดด้วยน้ำเสียงที่ดังเต็มไปด้วยความหนักแน่นและความเชื่อใจในตัวเพลิง เอาเอารีบดื่มสุราในไหนี้ให้หมดเถอะเอ็งรีบไปหาพ่อแม่เอ็งได้แล้ว นายฮ้อยทองบอกพลางรินสุราที่อยู่ในไหลงจอกสุราอีกครั้ง เดิม นายฮ้อยทั้งสองรู้สึกดีใจหลังจากได้พบเจอเพลิงอีกโดยหารู้เลยว่าอันตรายนั้นกำลังกล้ำกลายใกล้เข้ามา ย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านี้สักเล็กน้อยไปยังด้านของพรานแก้วและพรานไก่ที่ได้ไปหาผู้นำหมู่บ้านแก่นขามพร้อมกับมีพ่อแม่ของเพลิงนั่งรวมทานอาหารอยู่ด้วยกัน นี่นี่พ่อจริงๆหรือ เสียงแม่ของเพลิงอุทานด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นรูปร่างของพรานไก่กลับมาอยู่ในวัยสี่สิบอีกครั้ง ก็เออสิวะเองนี่จำพ่อตัวเองไม่ได้งั้นหรือพรานไก่เอ่ยพร้อมกับมองแม่ของเพลิงด้วยแววตาที่ดูดีใจ เองสองคนคงเลี้ยงดูเจ้าเพลิงมันดีเลยสินะมันถึงได้แข็งแรงกลายเป็นหนุ่มได้ถึงขนาดนี้ พรานแก้วเอ่ยขึ้นพร้อมกับยกแก้วที่มีน้ำสุราถูกรินไว้อยู่ด้านหน้าขึ้นมาดื่ม เป็นเพราะท่านทั้งสองนั่นแหละครับที่คอยสั่งสอนเพลิงมาตั้งแต่เด็ก แล้วนี่เพลิงคงไปอยู่กับเหล่านายฮ้อยแล้วใช่ไหมครับ พ่อของเพลิงที่นั่งอยู่ข้างแม่ได้พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่นอบน้อมและเคารพพรานทั้งสอง อืมใช่ เออข้ามีเรื่องจะมาแจ้งพวกเจ้าอยู่เหมือนกัน พรานไก่ได้พูดราวกับเพิ่งนึกขึ้นได้ <laughs> มนุษย์ผู้สุดแสนจะอ่อนแอเอ๋ย โอม เสียงทุ้มลึกเต็มไปด้วยความทรงพลังได้เอ่ยขึ้นขณะลอยอยู่บนกลางหมู่บ้านแก่นขามทางกลางความมืดก่อนจะเริ่มร่ายบริกรรมคาถาบางอย่างออกมาเสียงร่ายคาถาต่างดังไปทั่วทั้งหมู่บ้านแห่งนี้ ผู้นำหมู่บ้าน พรานไก่ที่กำลังหันไปบอกผู้นำหมู่บ้านแก่นขามที่ก่อนหน้านี้นั่งดื่มสุราอยู่ข้างๆบัดนี้ผู้นำหมู่บ้านกลับนอนหลับลงไปกองกับพื้นโดยท่าทางที่ดูผิดปกติจนพรานไก่รีบเข้าไปเขย่าตัวผู้นำหมู่บ้านทว่ากลับรู้สึกถึงความเวียนหัวและรู้สึกง่วงอย่างรุนแรงราวกับเพิ่งถูกวางยา ไอ้ไก่ข้าได้กลิ่นอายมนต์คาถาประหลาดนั่นที่สุราน่ะ มันร่ายมนต์มาจากที่ใดวะ พรานแก้วพูดขึ้นพลางใช้นิ้วจิกเข้าที่เนื้อแข็งของตนไว้เพื่อไม่ให้ตัวเองที่กำลังรู้สึกง่วงอย่างรุนแรงจะเผลอหลับไป เนี่ยนะ พรานไก่ได้หันไปมองพ่อแม่ของเพลิงที่กำลังจะหลับไปเช่นกัน หรือว่าเป็นเพราะคาราวานที่นำสินค้ามาให้โดยไม่หวังผลตอบแทน พวกคนประหลาดจากเมืองลับแล พ่อของเพลิงพูดตะกุกตะกักก่อนจะหลับลงไป มันมีส่วนผสมสมุนไพรที่ทำให้แม้แต่ช้างสลบได้ที่ไม่ได้กินคงเพราะมนตาที่มันร่ายกำกับเอาไว้ แล้วยัง เสียงร่ายมนต์ประหลาดบทนี้อีก โอ้ย ข้าจะไม่ไหวแล้วเว้ย พรานแก้วเอ่ยขณะที่มือจิกเนื้อแขนตนเองเรียวแรงที่มีอยู่ในร่างเริ่มค่อยๆหมดลง เพิง พรานไก่พูดด้วยเสียงแผ่วเบาจากนั้นพรานทั้งสองก็หลับลงไปพร้อมกับคนที่มีอยู่ในหมู่บ้านแก่นขามได้ลิ้มรสข้าวของที่ผสมยานอนหลับรวมถึงมนตราที่ได้ร่ายเอาไว้ด้วย กลับไปยังใต้ต้นมะขามที่เพลิงได้นั่งร่ำสุราอย่างเพลิดเพลินกับนายฮ้อยทองและนายฮ้อยสองต่างเอ่ยถามสารทุกข์สุขดิบกันด้วยความคิดถึงก่อนที่เพลิงจะรู้สึกถึงลมอ่อนๆที่เคยพัดกระทบใบไม้ขามจนร่วงหล่นลงมาแต่ตอนนี้กลับนิ่งสนิททุกอย่างดูเงียบราวกับมีเพียงเสียงกลุ่มตนที่กำลังนั่งร่ำสุราอยู่บนแคร่ใต้ต้นมะขามใหญ่ท้ายหมู่บ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับนายฮ้อย เพิงพูดขณะที่นายฮ้อยสองกำลังจะแสดงท่าทางเต้นรำเพื่อสร้างบรรยากาศให้สนุกซึ่งนายฮ้อยทองที่กำลังเคาะเกราะไม้ไผ่ก็ได้หยุดลงในทันที มีอะไรงั้นหรือว่าเพิง นายฮ้อยสองเอ่ยถาม จากที่นายฮ้อยสองได้เห็นสีหน้าเพลิงดูเหมือนว่ากำลังกังวลและแปลกใจ นั่นเองทำให้การเต้นและการตีเกราะเคาะไม้ก็ได้ยุติลง นายฮ้อยทองก่อนหน้านี้เอ็งได้บอกให้ไอ้จ่อยเอาอาหารกับแกล้มมาส่งหรือเปล่านายฮ้อยสองพูดขณะที่ใบหน้ายังคงหันมองเข้าไปยังภายในหมู่บ้านที่มีคบเพลิงคอยให้แสงสว่างที่อยู่รอบๆหมู่บ้านเริ่มดับลงทีละดวงราวกับไม่มีคนเฝ้าหมู่บ้านมาคอยเปลี่ยนคบเพลิง ข้าจำได้ว่าข้าบอกกับมันไว้ก่อนหน้าที่ข้าจะเอาไหเหล้าใบนี้มา นายฮ้อยทองพูดพร้อมกับรู้สึกถึงความผิดปกติ เฮ้ยข้าว่ามันชักจะผิดปกติแล้วล่ะ นายฮ้อยสองพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังก่อนจะหันไปมองเพลิงที่กำลังนั่งนิ่งราวกับกำลังใช้ความคิดบางอย่างอยู่ รีบไปที่หมู่บ้านกันก่อนเถอะครับข้ากลัวว่าพวกอสูรมันจะเคลื่อนไหวกันแล้วเพลิงพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูเป็นกังวลพร้อมกับมองหน้าคนทั้งคู่ด้วยแววตาที่จริงจัง เดี๋ยวข้ากับนายฮ้อยสองจะไปเอาอาวุธที่เกวียนก่อนนะเอ็งไปดูในหมู่บ้านรอพวกข้าหากมีศัตรูก็อย่าเพิ่งผลีผลามรอให้ข้าสองคนไปสมทบก่อน นายฮ้อยทองสั่งก่อนที่ทั้งสามจะแยกย้ายกันเข้าไปในหมู่บ้านทำตามที่บอกเอาไว้ แม่ พ่อ เพิงตะโกนร้องดังลั่นด้วยน้ำเสียงที่ดูเป็นกังวลทันทีที่วิ่งมาถึงหน้าบ้านตนพร้อมกับวิ่งขึ้นไปดูบนชั้นบนเพื่อไปยังห้องนอนของพ่อและแม่ ไม่มี หรือว่านอนค้างที่ไร่วะ เพลิงพูดกับตัวเองในทันทีที่ไม่เห็นพ่อกับแม่อยู่ในบ้านก่อนจะยืนนิ่งใช้ความคิดอย่างหนัก ต้องรีบไปหาปู่กับอาจารย์ที่บ้านผู้นำก่อน เพลิงนึกขึ้นได้จากนั้นก็วิ่งลงบันไดมายังพื้นดินพร้อมกับวิ่งสะพายย่ามรวมถึงพกปืนสั้นที่ถูกนำมาถือไว้ด้วยความระมัดระวังน้าน้าลุงลุงเพลิงตะโกนพร้อมกับใช้มือเขย่าเพื่อปลุกร่างชาวบ้านที่นอนสลบกันอยู่ตามระหว่างทางที่กำลังวิ่งไปแต่ก็ไร้การตอบสนองจากร่างที่ได้หลับไหลไปแล้วแม้ว่าเพลิงจะเขย่าร่างผู้คนเหล่านี้แรงสักเพียงใดก็ไม่สามารถทำให้ตื่นขึ้นมาได้เลยจนกระทั่งเพลิงได้วิ่งมาถึงบ้านของผู้นำหมู่บ้านแก่นขาม แม่พ่อ เพิงตะโกนเรียกด้วยความเป็นห่วงก่อนจะสังเกตเห็นร่างพ่อและแม่ตนที่กำลังนอนหลับไหลไปแล้วและร่างของพานแก้วพานไก่ที่นอนอยู่ข้างๆ พ่อแม่ปู่อาจารย์ได้ยินข้าไหม เขาพยายามปลุกคนทั้งสี่อย่างรุนแรงแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะตื่นขึ้นมาได้ หืม แม้จะสัมผัสได้ถึงผู้พอมีฝีมือได้แต่มีคนที่มีต้องมนต์ข้าอยู่อีกงั้นหรือ เสียงอันทุ้มลึกทรงพลังได้ดังขึ้นจากบนท้องฟ้าพร้อมกับร่างของเจ้าของเสียงนั้นค่อยๆลอยต่ำลงมาอยู่ด้านล่าง คุด เพิงเอ่ยพลางกระชับปืนตนขึ้นมาด้วยความระมัดระวังในทันทีที่เห็นร่างนั้นได้ปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าของตนโดยเจ้าของร่างนั้นได้สยายปีกบินท่ามกลางความมืดอยู่นอกบ้านโดยมีแสงจากคบเพลิงที่เหลืออยู่ได้สาดส่องเผยเห็นเป็นร่างคล้ายกับนกขนาดใหญ่สีเขียวมรกตสะท้อนกับแสงจากคบเพลิงมีร่างกายคล้ายกับมนุษย์สูงขนาดสามเมตรตามเนื้อตามตัวได้มีกำไลสลักรูปครุฑที่แขนและขาใบหน้ามีลวดลายสลักอย่างปราณีตราวกับเป็นลวดลายที่สำคัญพร้อมด้วยเขี้ยวที่ออกมาจากมุมปากทั้งสองข้างคล้ายกับยักษ์ดวงตาสีเขียวเปล่งแสงจากความมืดได้จ้องมองมายังที่ร่างของเพลิงด้วยความประหลาดใจ เหตุใดมึงถึงไม่หลับไหลไปเสีย โอม เสียงสบถลั่นด้วยความหงุดหงิดจากครุฑเหตุใดมึงจึงไม่หลับไหล เสียงสบถด้วยความหงุดหงิดจากครุฑมันตวาดขึ้นพร้อมกับดวงตาที่กำลังเปล่งแสงสีเขียวขยายใหญ่ราวกับกำลังโกรธก่อนที่มันจะเริ่มร่ายบทสวดอีกครั้ง เป็นฝีมือของครุฑจริงด้วย รู้สึกเหมือนกำลังจะหลับ โอ้ย เรี่ยวแรงเริ่มหาย เพลิงกล่าวอย่างระล่ำระลักพลางใช้เล็บของตนจิกเข้ามาที่เนื้อแขนจนมีเลือดไหลออกเพื่อบังคับให้ร่างกายตนที่กำลังอ่อนแรงรู้สึกง่วงนอนอย่างรุนแรงให้ตื่นตัวขึ้น ไอ้ พรานแก้วและพรานไก่ที่หลับไหลลงไปแล้วได้ส่งเสียงขึ้นมาใกล้ๆกับเพลิง หืม มันทั้งสองเป็นใครกันถึงได้หลุดออกจากอาคมกูได้ ไม่พวกมันต้องตาย ครุฑตนนั้นได้สบถด้วยความหงุดหงิดก่อนจะเก็บปีกที่สยายใหญ่กว้างให้หายอันตรธานไปทั้งอย่างนั้นเท้าทั้งสองข้างของครุฑตนนี้กำลังเหยียบย่างกรายขึ้นไปบนแผ่นไม้ซึ่งเป็นพื้นบ้านผู้นำหมู่บ้านแก่นขามที่มีร่างของพ่อแม่เพลิงและผู้นำหมู่บ้านรวมถึงร่างพานแก้วพานไก่ ที่กำลังค่อยๆขยับเหมือนกับจะตื่นขึ้นส่วนเพลิงยังคงใช้มืออีกข้างจิกแขนตนไว้อย่างนั้นและมืออีกข้างจับปืนสั้นไว้แน่นเหงื่อเริ่มไหลซึมออกตามผิวหนังใบหน้าหัวใจของเพลิงรู้สึกเต้นระรัวขึ้นราวกับรับรู้ถึงความอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามาและบทสวดแปลกๆจากครุฑตนนั้นทำให้เรี่ยวแรงเพลิงหมดไปราวกับเป็นอัมพาตไปทั้งตัว โอ้ เพลิงเริ่มพึมพำขยับปากไร่คาถาตนทว่าราวกับมีทรายอยู่ในลำคอหากขยับปากจะทำให้รู้สึกเจ็บปวดและหายใจไม่ออกจนกระทั่งครุฑตนนั้นได้เดินมาอยู่ต่อหน้าร่างเพลิงที่กำลังกระเสือกกระสนจะขยับเพื่อลุกขึ้น ฮึ นับได้ว่ามึงมีฝีมือจงดีใจเสียที่ได้ตายด้วยน้ำมือกูที่ลดตัวลงมาจัดการกับมึงด้วยตนเองก่อนที่เหล่าอสูรจะบุกเข้ามา จดจำชื่อกูไว้ ถีรมิทะผู้ครองมนต์สะกดให้หลับไหล วิญญาณของมึงกูจะกินให้หมดสิ้นเสีย พญาครุฑถีรมิทะสบถลั่นประกาศศักดาและชื่อของตนให้เพลิงได้รับรู้พร้อมกับง้างมืออันทรงพลังของมันที่มีค้อนคล้ายกับหัวสุนัขภายในมือของมันหมายทุบหัวเพลิงให้แหลก เสียงปืนแผดดังสนั่นในระยะกระชั้นชิดพร้อมกับเสียงคำรามของเสือได้ดังขึ้นเพียงครู่เดียวร่างของพญาครุฑถีรมิทะก็ได้กระเด็นออกจากจุดนั้นด้วยความรวดเร็ว อย่ามายุ่งกับคนของคาราวานไอสัตว์เดรัจฉาน นายฮ้อยสองสบถดังลั่นพร้อมกับร่างที่เปลี่ยนแปลงเป็นร่างของเสือลายพาดกลอนขนาดสูสีกับร่างของพญาครุฑถีรมิทะที่ได้กระเด็นออกไปจากบ้านชนเข้ากับศาลาที่คนในหมู่บ้านใช้คอยรวมตัวกันเวลามีงานสำคัญซึ่งบัดนี้ได้พังทลายลง หลังคานั้นถล่มลงมาทับร่างมันเต็มๆ เพลิงเอ็งบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่านายฮ้อยทองพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ดูตกใจขณะกำลังพยุงร่างของเพลิงให้ลุกขึ้นและรู้สึกได้ว่าร่างของเพลิงกำลังสั่น เอ็งทำร้ายตนเองทำไมปล่อยมือก่อนนายฮ้อยทองบอกเสียงดังเมื่อเห็นเพลิงใช้เล็บจิกเข้าที่เนื้อแขนจนมีเลือดไหลออกมาก่อนที่นายฮ้อยทองจะดึงมือที่เพลิงใช้จิกแขนตนเองออกในทันที คุดมันเป็นครุฑครับนายฮ้อยมนต์สะกดของมันทำให้คนในหมู่บ้านหลับ ระวังอสูรบริวารมันที่กำลังบุกเข้ามาด้วยครับ เพลิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ดังและร่างกายตนเองที่สั่นหมดแรงไปด้วยอำนาจมนตราของพญาครุฑถีรมิทะก่อนเลือดจะไหลออกมาจากปากหลังจากที่บอกกับนายฮ้อยทั้งสอง หยุดพูดก่อนเพลิงนี่เองบาดเจ็บตรงไหนด้วยไหมเนี่ย นายฮ้อยทองคำถามเพลิงด้วยความเป็นห่วงทางด้านนายฮ้อยสองได้แปลงกายเป็นเสือตัวใหญ่กำลังรอประจันหน้ากับพญาครุฑถีรมิทะด้วยความระมัดระวังเสียงเศษซากของศาลาที่ถล่มทับร่างพญาครุฑได้เงียบไปสักพักก่อนจะมีเสียงเศษซากเริ่มเคลื่อนไหว ข้าถูกมนต์สะกดของมันครับ เฮ้ยไอห่านั่นโดนไปขนาดนั้นยังไม่เป็นอะไรเลยหรือ นายฮ้อยทองอุทานด้วยความเหลือเชื่อพร้อมกับมองร่างพญาครุฑถีรมิทะที่ลุกขึ้นมาเหยียบบนเศษซากหลังคาที่ได้ถล่มนายฮ้อยสองที่อยู่ในร่างเสือก็อยู่ในท่าทางพร้อมโจมตีแม้จะรู้สึกถึงความอันตรายที่แผ่ออกมาจากร่างพญาครุฑตนนี้ เอาเกินนี่ลงไปก่อน นายฮ้อยทองหันมาบอกกับเพลิงพร้อมกับควักกระปุกบางอย่างออกมาจากย่ามและนำเม็ดยาสีแดงใส่ปากเพลิงสองเม็ดเพลิงได้กลืนเม็ดยาผ่านคอทันที มันเป็นเม็ดยาสมุนไพรจากพรานแดงพรานดำรักษาได้แทบทุกอย่างหากเกี่ยวกับมนตราคำสาปนายฮ้อยทองพูดในทันทีที่เม็ดยาสมุนไพรผ่านลำคอไปเพลิงรู้สึกได้ถึงความเผ็ดร้อนที่แทบจะเผาร่างตนได้ราวกับอวัยวะภายในจะสุกยังไงอย่างนั้นจากนั้นความรู้สึกที่เหมือนกับมีทรายอุดอยู่ที่คอก็ได้พลันหายไป ร่างกายที่หมดเรี่ยวแรงราวกับเป็นอัมพาตก็ได้กลับมามีแรงเคลื่อนไหวได้ดังปกติ รีบนำเม็ดยานี่ไปให้ปู่กับอาจารย์ข้าก่อนครับปู่ทั้งทั้งสองให้ตื่นขึ้นมาก่อน เพลิงตะโกนขึ้นทันทีที่รู้สึกว่าเรี่ยวแรงของตนกลับมาพร้อมกับลุกขึ้นแบ่งยาที่มีอยู่ในกระปุกจากนายฮ้อยทองเพื่อจะนำไปให้พรานไก่พรานแก้วที่ตอนนี้ขยับตัวเล็กน้อยนายฮ้อยทองไม่รอช้าได้หันนำยาในกระปุกที่เหลือนำไปใส่ปากพรานทั้งสองตามที่เพลิงบอก เสียงคำรามของเสือได้ดังสนั่นเกิดการปะทะกันรุนแรงขึ้นเพียงเสี้ยววิร่างแปลงกายของเสือตัวขนาดใหญ่ของนายฮ้อยสองก็กระเด็นชนเข้ากับนายฮ้อยทองจนทำให้ทั้งคู่ล้มลงและมันก็ทำให้ยาที่อยู่ในกระปุกหล่นเกลื่อนพื้นร่างของเพลิงก็ได้กระเด็นไปกระแทกกับฝาบ้านอย่างแรง เม็ดยานั่นคืออะไรกันทำไมถึงหักล้างคำสาปมนตรากูออกไปได้ รวมถึงวิชาแปลกๆที่สามารถสร้างบาดแผลให้กับร่างกายกู พญาครุฑถีรมิทะสบถด้วยน้ำเสียงที่ดูเหลือเชื่อและประหลาดใจพร้อมกับนำมือของมันขึ้นมาลูบไปที่กลางหน้าอกของตนซึ่งมีรอยกรงเล็บเสือขนาดใหญ่ปรากฏอยู่ มิได้การหากให้มนุษย์อยู่ต่อไปจักเป็นอันตรายแน่ต้องกำจัดพวกมันให้สิ้น ไอ้พวกอ่อนแอ บริวารผีหากูจงกินมันให้สิ้นเสียงพญาครุฑเทลมิทะพึมพำก่อนจะเอ่ยตะโกนด้วยน้ำเสียงที่ดังกึกก้องชวนขนลุกเสียงฝีเท้าจากบางอย่างที่เหมือนกับมีอยู่เป็นจำนวนมากได้ดังมาจากป่าที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านแก่นขามนักก่อนจะปรากฏร่างของเหล่าอสูรที่มีใบหน้าแปลกประหลาดบางตนก็คล้ายกับวัวบางตนก็มีหน้าคล้ายกับลิงและหลายตนต่างมีใบหน้าและรูปร่างที่ชวนสยดสยองน่าเกลียดน่ากลัวกำลังกรูกันเข้ามาที่หน้าประตูหมู่บ้านแก่นขามนับร้อยตน <laughs> เพิงกำลังใช้มือดันฝาบ้านเพื่อลุกขึ้น ไอสัตว์เดรัจฉาน นายฮ้อยสองสบถด้วยความเจ็บใจหลังจากคลายร่างแปลงกายเสือกลับมาเป็นร่างมนุษย์พร้อมกับค่อยๆลุกขึ้นยืนด้วยร่างกายที่สั่นเพราะอาการบาดเจ็บรุนแรงจากภายใน มือทั้งสองข้างได้กำสนับเหล็กแหลมเอาไว้แน่น ต้องไปรับมือกับอสูรก่อนหมู่บ้านจะพังพินาศนายฮ้อยทองพูดหลังจากพยุงร่างตนลุกขึ้นมาได้ในมือนั้นถือปืนลูกซองที่เคยเป็นของนายฮ้อยเขียวไว้แน่น พวกอสูรจงกัดกินร่างมนุษย์พวกไร้ประโยชน์ฉีกกินให้ทรมานส่วนพวกเจ้าน่ะสู้ไปก็ไร้ประโยชน์พวกมันไม่แม้แต่จะรู้สึกตัวเสียด้วยซ้ำแม้หัวมันจะขาดออกจากร่าง และพวกเจ้าน่ะกูจะกินที่ทรมานถึงที่สุด พญาครุฑถิลมิทะคำรามด้วยความเกรี้ยวกราดและโกรธแค้นเป็นอย่างมากดวงตาสีเขียวของมันได้แปลเปลี่ยนเป็นดวงตาสีแดงราวกับเปลวไฟ